สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับ tum TV นะครับผมวันนี้ก็เช่นเคยนะครับ มีรถนะครับมาจอดให้ทำนะครับ รถคันนี้นะครับสาเหตุนะครับ ผมก็ยังไม่รู้นะครับผมว่าเกิดอะไรนะครับ เจ้าของรถบอกว่าจอดนานปีนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ถอดเช็คนะผมว่าแบตเตอรี่ก็ไม่มีนะครับสตาร์ทไม่ได้ครับ ผมก็ยัง ไม่ได้แกะยังไม่ได้แตะต้องอะไรเลยนะครับผม สภาพก็จะประมาณนี้นะครับ ยางแบนๆนิดนึงนะครับผมแบตไม่มีนะครับแบตไม่มีไฟหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ผมยังไม่ได้ถอดดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะเช็คดูนะครับผม
โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้อยู่กับ tum TV นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตนะครับรถคันที่ผมถอดไปนะครับ เมื่อวันนั้นนะครับผมนะครับรถคันนี้สภาพคือจอดทิ้งไว้นาน ไม่ใช่ว่าจอดทิ้งไว้นานก็คือ พังทั้งคันนะครับผมพังทั้งคันเลยนะครับ ทั้งระบบไฟระบบน้ำมันนะครับ ระบบการขับเคลื่อนนะครับ ทุกอย่างนะครับพังหมดเลยครับ ระบบสตาร์ทนะครับ ระบบสตาร์ทนะครับ ระบบไฟนะครับ แล้วก็ระบบน้ำมันนะครับ ระบบขับเคลื่อนเฟืองท้ายนะครับผม แล้วก็พวกยางพวกอะไรนะครับ ก็คือเหมือนทำใหม่ทั้งคันนะครับ เหมือนซ่อมทั้งคันนะครับคันนี้นะครับ แต่ว่าเบรกหน้ายังไม่ได้ทำให้นะครับ <laughs> เราถามเจ้าของก่อนนะครับผมก็ไม่มีงบแล้วครับ หมดแล้วครับ ที่ผมซื้อมาเนี่ยหมดแล้วนะครับผม คันนี้นะครับก็มีนะครับ ซ่อมระบบสตาร์ทนะครับระบบสตาร์ทผมก็ <coughs> เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะครับผม เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ เดินสายไฟให้ใหม่เลยนะครับ เนื่องจากเขาไปทำที่ไหนไม่รู้นะครับ อันนี้ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แต่ว่าสภาพที่มานะผม สายระยงระยางนะครับ สาย เดินจากนี่เลยนะผม เดินจากนี่เลยระยงระยางแล้วมานี่นะครับ แล้วก็ขันน็อตอะไรไม่รู้ครับ ไม่แน่น แต่ว่านี่ผมทำให้ใหม่หมดแล้วครับ แน่นแล้วครับผม นะครับ ก็มีหัวเทียนนะครับ มีเปลี่ยนคาบูนะครับ คาบูผมซื้อมาลูกใหม่ แต่ว่ามันไม่ใช่ของแท้นะครับ ผมก็เลยยำเอาอะไรทั้งหมดนะครับ ใส่ตัวเสื้อคาบูเดิมนะครับเสื้อคาบูติดรถนะครับ เพราะว่ามันเป็นของแท้เสื้อคาบูอย่างดี <coughs> ยังดีอยู่นะครับ ผม ก็เลยยำอะไรใส่นะครับ ผม ก็ที่แรกใส่คาบู ซื้อคาบูมาใหม่นะครับ แต่ว่าจูนยังไงก็ไม่ขึ้นครับ จูนยังไงก็ไม่ขึ้นครับ ขับได้มัน20-30เนี่ยครับ ไม่มีแรงนะครับผม ทีนี้นะครับผมก็ เลยเอาคาบูเดิมนะครับคาบูที่ถอดจากคันนี้นะครับผมก็เปลี่ยนยำเอาอะไรนะครับ ของคาบูใหม่นะครับ ใส่ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งฝาทั้งอะไรทั้ง ลูกชักโอริงนะครับผม ทั้งลูกชักสุญญากาศเนาะแล้วก็พวกไอ้ทุกอย่างเลยครับผม ยำมาใส่ตัวเดิมนะครับ สรุปก็อาการหายนะครับผมก็คือ พอเครื่องได้นะครับผมรถก็ไม่วิ่งนะครับเหมือนเดิมนะครับ เครื่องได้รถไม่วิ่งนะครับ ผมก็เลยเช็คเฟืองท้ายนะครับ ไม่ใช่เช็คเฟืองท้าย เช็คพวก ชามเม็ดนะครับผมสรุปว่าเม็ดมันกินข้างหนึ่งไปหมดเลยนะครับ6ลูกนะครับ เม็ดมัน กินข้างหนึ่งเดี๋ยวผมเอาภาพให้ดูนะครับ เม็ดมันกินข้างหนึ่งนะครับ หมดเลยสรุปว่าคือเม็ดมันไม่หมุนนะครับผมเม็ดมันไม่หมุนทีนี้ มันไม่ดีดตัวนะครับ เพื่อที่จะให้ชาม มันขยายตัวให้ทำให้ สายพานมันขยายตัวทำให้มันวิ่งเร็วขึ้นนะครับ มันก็ไม่ทำงานนะครับ มันก็วิ่งได้แค่นั้นนะครับ ประมาณ 20-30 นะครับผมรถไม่มีแรงเลยนะครับผมไม่วิ่ง ผมก็เปลี่ยนเป็น เม็ด7กรัมนะครับผม มี5กรัมปนมานะครับ เพราะว่าหาไม่ได้นะผมที่แรกว่าจะเอา9กรัมนะครับผมแต่ว่ามันหาไม่ได้หาได้7กรัมนะครับ ผมใส่7กรัมไป5เม็ดนะครับผมแล้วมี5กรัมเม็ดหนึ่งนะครับผม ก็ถือว่าโอเควิ่งได้นะครับ ได้อยู่ประมาณ 80-90 นะครับผมสำหรับรถเอาไปใช้งานธรรมดานะครับ ลุยนานะครับ ไปเข้านานะครับผม รถ คนแก่นะผมขี่นะครับแต่ว่าสภาพรถตอนที่มานะครับผม ยับเยินมากเลยครับน็อตทุกตัวนะครับขันยากมากครับ เพราะว่า เขาทำน็อตหัวบานเกือบทุกจุดนะครับ ผมก็เลยนะครับ นี่นะครับ ผมใส่น็อตแม่นี่เลยครับ เพราะว่าผมจะเอาทิ้งหมดเลยน็อตที่หัวบานผมจะไม่ใช้นะครับ เดี๋ยวจะหาเก็บน็อตใส่เอาให้แกนะครับผมนะครับรถคันนี้ก็ทำหลายอย่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับเมื่อกี้เพิ่งล้างไปไม่รู้จะติดหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยว โอเคครับ สวยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าสายเดิมนี่เละตุ้มเป๊ะหมดแล้วเขาตัดทิ้งหมดแล้วครับ อันนี้สายใหม่นะผม คือสายติดมากับรถนี่แหละที่เขาต่อมาแล้วผมก็ตัดมาต่อไล่ไฟใหม่หมดเลยนะครับ ไม่รู้ต่อแบบไหน แถวนี้ระยงระยางมาเลยนะครับ ผมก็ตัด มีเปลี่ยนฟิวแบตนะครับผม เหมือนทำทั้งคันครับรถคันนี้นะครับทำทั้งคันนะครับผม แต่ว่าครับผมท่านผู้ชมก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับ ใส่ กาบใส่อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาขี่ดูนะผม นะ เดี๋ยวผมจะพาขี่ดูนะอ่ะถือไว้พ่อหน่อยเดี๋ยวพ่อขี่รถแป๊บนึง นะครับ โอเคนะครับ ก็ เดี๋ยว ดูกล้องยังไงวะ ครับ ไม่วิ่งนะครับผม สายไม่ขาดนะครับผม จากรถที่ ถนนก็จะเป็นหลุมนิดนึงนะ จากรถที่อันนี้นะ จากรถที่ขี่ไม่ได้นะผม จากรถที่วิ่งได้ ไม่ถึง20ครับ ก็เซตได้ ก็ แบบเดิมๆนะก็วิ่งตอนนี้ก็ได้วิ่งได้ประมาณ ได้ 90 วิ่งนะ เดี๋ยวจะเลี้ยวกลับก่อนนะ จะเลี้ยวกลับ ผมท่านผู้ชมนะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำเบรกเพิ่มนะผม นี่นะครับ เปลี่ยนปั๊มบนใหม่นะครับ เพราะปั๊มเดิมมันแตกนะครับมันซ่อมไม่ได้ มันแตกไอตัว ไม่ใช่ว่าซีลแตก ไม่ใช่ว่าชุดซ่อมข้างในแตกนะครับไอตัวนี้แตกนะครับเขาเรียกอะไร ตัวเสื้อมันเลยนะครับ แตกนะครับ ผมก็เลยซ่อมไม่ได้ก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ผมเปลี่ยนสวิตช์สตาร์ทให้ใหม่นะครับ ก็รูเดิมที่เขาเจาะมาเบลอๆผมก็ใช้กาวอุดไว้นะครับ เป็นกาวพลาสติกนะครับผมอุดไว้นะครับ แล้วก็ใช้สวิตช์แตรนะครับผมมาใส่ให้นะครับผมเปลี่ยนเป็นสวิตช์นี้มันจะกดง่ายกว่ากันนะครับ แล้วก็วันนี้มีเปลี่ยนรีเลย์สตาร์ทด้วยนะครับผมพอดีขัดข้องนิดนึงนะครับ <laughs> ก็เลยได้เปลี่ยนรีเลย์สตาร์ทนะครับนิดนึงนะครับนี่ก็ใช้งานปกติแล้วครับผมใช้งานปกติแล้วก็จอดไว้นานนะครับ จอดไว้ประมาณ 2 ปีได้นะครับผมสภาพนะครับ ก็คือมีคนมาขอซื้อแล้วประมาณ1,000 กว่าบาทมั้งครับเจ้าของไม่ขายก็เลยเอามาให้ผมซ่อมนะผมนี่นะครับ สภาพไล่ใหม่หมดทั้งคันนะผม <laughs> แต่ว่าเบาะยังใหม่อยู่นะครับแค่ต้องไปล้างขัดออกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าจอดไว้นานนะครับ มันเลยออกคราบขาวๆนิดนึงนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ